สุดยอดนะพุทธศาสตร์ว่าจริงๆแล้ว ไม่เข้าใจเอง ท่านว่าเองฝึกไปเถอะ ไอ้การเกิดเกิดตายตายเนี่ยมันเรื่องธรรมชาติ ที่เห็นชัดๆเลยท่านว่า ธรรมะที่เห็นชัดๆเลยนะ เองจะตายเนี่ย เพราะเหตุว่าเองควบคุมมันไม่ได้ควบคุมธาตุนี่ไม่ได้ เองจำเป็นต้องไป ถ้าเองควบคุมมันได้เองจะไปได้อะถ้าเองจิตเอง ฝึกให้รู้เนี่ยควบคุมมันได้เนี่ยมันจะเอากี่ปีก็ได้ท่านบอกอายุเนี่ย จะเอากี่เดือนก็ได้กี่ปีก็ได้จะเอาเป็นพันปียังได้เลยท่านบอก หลวงตาเจอหลายองค์นะ หลายองค์เมื่อก่อนเนี่ย เจอหลายองค์ มีอายุเป็น หลายร้อยปีหลายพันปี แล้วก็ไม่เข้าท้องด้วยเวลาตาย เข้าพวกคนตายเนี่ย ใครตายปั๊บไปเปลี่ยนร่างส่งวิญญาณให้มันเสร็จปรับธาตุมันเข้าซ้อนเลย นี่คือพุทธศาสตร์ ตายก่อนเวลาก็ได้ท่านบอก ก่อนเก้าเดือนยังได้เลยนะ เข้าไปก่อนสามเดือน จะตายเข้าก่อน นี่เรื่องจริงนะพูดถึง ฐานเนี่ยสำคัญที่สุดนะท่านเรียกว่ากรรมฐาน ขี้เกียจเนี่ย มันจะสะสมความขี้เกียจ ในอนาคต มันจะเป็นคนที่ เอาอะไรไม่แน่นอนเพราะความขี้เกียจเดี๋ยวก็เอาโน่นเดี๋ยวก็ไปเนี่ยนี่ไปโน่น <laughs> ไม่เข้าใจเลย จ้างให้ก็ไม่ได้เป็นใหญ่ท่านบอกเองอยากเป็นใหญ่เองก็ฝึกนะ ฝึกควบคุมตัวเองได้เนี่ยต้องควบคุมคนอื่นได้ควบคุมวิญญาณได้เนี่ยเองเป็นใหญ่แน่ ใหญ่ทุกชาติด้วยท่านบอก ไม่ได้ชาติเดียว อยากเป็นใหญ่ไหมล่ะ อยากเป็นใหญ่ก็ฝึกเอาทั้งนั้น ฝึกตัวเองเนี่ยให้มันมีกำลังก่อนเนี่ยสามารถจะดึงพลังงานในโลกเนี่ยมาได้ทุกที่ สามารถจะดึงมาได้ทุกที่ มันไม่ไปไหนหรอกมันมันไม่ไปไหนจากโลกนะ ไม่มีใครไปจากโลกได้ทั้งว่า ตายจากโลกมันก็ไปสวรรค์มันไปพรหมมันไปนรกมันก็จะขึ้นมาจากโลกนะ ไปเวียนไปเวียนมาอย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุดหรอกว่า เพราะนั้น ไอ้วัฏจักรวัฏวนเนี่ย ถ้าเราพูดจริงๆนะ โอ้ย สบาย อนาคตเนี่ย จะเอาหล่อขนาดไหนก็ได้เลยสิ สีจะเอาหล่อขนาดไหนก็ได้ เนี่ย แม่ชีเนี่ยถ้ายังเกิดอยู่เอาสวยขนาดไหนก็ได้ ใครเห็นหลงเลยยังได้เลย อ้าวจริงนี่เรื่องจริงนะนี่คือพุทธศาสตร์ ฐาน กรรมฐาน ไม่ใช่ทานนะฮะ ทานคือบารมีหนึ่งในสิบนะฮะฐานคือจิตนะมันควบคุมบารมีทั้งหมดควบคุมบุญทั้งหมดควบคุมในการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด เองฝึกไปเองจะรู้เองจะเกิดไม่เกิดไม่เรื่องเล็กเราต้องบอก ตัวฐานตัวนี้ ฝึกยากนะไม่ใช่ง่ายๆท่านบอกว่าเองสวดมนต์แน่ อย่างที่ถ้ำเมืองหน้าสวดนั่นนะทำได้ไหม สวดชั่วโมงหนึ่งเองห่างจาก อารมณ์ทางโลก เกือบหมดนะ เหลือ มโนอย่างเดียวเลย กายกรรมวจีกรรมจบไม่มี เองไปด่าใครทำร้ายร่างกายใครไม่ได้ กิเลสตัณหาอุปทานเองห่างเลย ความโกรธความโลภความหลงไม่มีเลยชั่วโมงหนึ่งอะ ถ้าเองสวดวันละเจ็ดชั่วโมงล่ะ สวดปกติธรรมดาเนี่ย สักสี่ห้าปีหรือสิบปีล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น โอ้มันไม่รู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่รู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด ไม่ใช่สวดเสร็จชั่วโมงหนึ่งออกมาคุยกันอีกสองชั่วโมงไปสวดอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เออนั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องคุยกันมาก คุยพอเข้าใจสองสามคำหรือสักห้านาทีพอแล้ว แล้วก็มานั่งสวดหรือไม่ก็นอน เพราะนั้นพระเจ้าเมืองนะถึงมีข้อวัดอยู่ สามข้อนี่เองฮะทำไม่ได้ก็แย่แล้วล่ะ กินนอนสวดมนต์ ไม่ไปยุ่งกับใครยุ่งกับตัวเองก็จะแย่อยู่แล้ว ยุ่งกับตัวเองนี่ก็แย่อยู่แล้วพูดถึงอย่าไปยุ่งกับคนอื่นยิ่งหนักเข้าไปอีก ง่ายนะไม่ใช่ยาก ถ้าเราทำขยัน หมายถึงว่า ใช้การอธิษฐานทำเรื่อยๆไปเนี่ย ค่อยๆทำไปเนี่ย โลกก็อย่าไปเรียนเชื่อเถอะ อย่าไปเรียนเลย <laughs> แต่ยากนะพูดถึงบอกให้ไปไม่เรียนนี่ยากนะ มันไม่ใช่ง่ายๆ <coughs> มีอะไรถาม
ค่ะค่ะเมื่อกี้หลวงตาบอกว่าการสวดมนต์นะคะช่วยในการปรับธาตุและก็รักษาโรคนะคะ
ใช่
แล้วก็คือคนที่สวดแรกๆเนี่ยค่ะจะชอบถามว่าทำไมถึงมีอาการหาวบางคนก็สั่นร้อนบ้างนะคะแล้วคนนี้เขาถามมาว่าสวดมาสองปีแล้วค่ะหลวงตาก็ยังมีอาการหาวอยู่
เอาก็ มีสิ เพราะมันยังไม่เบาอ่ะ ถ้าเบาเมื่อไหร่มันจะหาวได้ยังไงล่ะ ลองจ่ออยู่สิ ถ้ามันเบาเมื่อไหร่เนี่ยจบเลย
บางคนนะคะหลวงตาแค่นึกถึงหลวงปู่ก็หาวแล้ว
ท่าน เอาก็ถูกแล้วล่ะ ในอนาคตถ้าสวดไปเรื่อยๆเนี่ยก็เบาแล้ว เบาความเบาคือความไม่รำคาญนั่นแหละไม่มีอาการ จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเนี่ยสามารถติดต่อกับหลวงปู่ได้จริงๆโดยที่ว่าเรา
โอ้มันมันมันจะไปยากอะไรนะ
ไม่ได้มโนไปเอง
หลวงพ่อดูไม่มีการมโน ฝึกกันจริงไม่มีเลยเด็ดโดยเด็ดขาด นั่งอยู่บนถ้ำ กำหนดหลวงพ่อ ใครเดินขึ้นถ้ำเป็นคนแรกเรื่อยๆ ถ้าภาพไม่จริงแสดงว่าไม่ใช่ ถ้าภาพจริงต้องจะฝึกจน เป็นจริง ฝึกจนเห็นเป็นจริง ไม่มีอุปทาน รับประกัน สมัยที่หลวงตาฝึกให้เด็กนะเด็กเนี่ยมันฝึกง่าย เมื่อก่อนเนี่ยนะ สักยี่สิบปีได้ เด็กเนี่ยม สองมสามมันชอบไปถ้ำ มันฝึกติดให้มันฝึกติดต่อหลวงปู่ได้ เพียงแต่นึกถึงท่านเราเห็นท่านยิ้มเนี่ยก็โอเคละ บอกให้มัน ไปดูที่บ้านเลยเดี๋ยวนั้นเลยแหละ หน้าถ้ำนั่นแหละ ตอนนั้นโทรศัพท์กำลังมีอยู่ ยังมีอยู่นะ โทรศัพท์มาใหม่ๆโทรศัพท์มือถือเนี่ย กำหนดไปที่บ้านปั๊บ กลับมาที่หลวงปู่กลับมาที่หลวงพ่อ ภาพหลวงพ่อเกิดปั๊บภาพท่านจะหายไปภาพบ้านก็จะเกิด ให้มันโทรศัพท์ไปเลย เอามาอาป้าใครอยู่ทำอะไรตอนเนี้ย แล้วเองโทรศัพท์ไปเลย อุปทานไหม ไม่มี ศาสตร์หลวงพ่อไม่มี คำว่าอุปทานไม่มี ถ้าฝึกนะยกเว้นเห็นมั่งไม่เห็นมั่งก็พูดเรื่อยเปื่อยไปไม่ใช่ คนเห็นจริงๆนะเขาไม่ค่อยพูดหรอก เขารู้เขามองเนี่ยทะลุแล้วสองมิติ ตาเห็นรูปจิตเห็นนามธรรม เพราะเวลาเขามองภาพหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจะเคลื่อนไหวใช่ไหมล่ะ แก่มั่งเด็กมั่งเป็นกษัตริย์มั่งนู่นนี่มั่งในภาพหลวงพ่อเนี่ย มีชีวิต เพราะว่า บารมีท่านยังไม่ได้รวม ตอนนั้น ภาพของท่านหรือรูป รูปเล็กรูปน้อยรูปนั้นนะมีชีวิตหมดเลย เรียนธรรมะ เรียนโลกได้สองทาง เรียนได้สองทางเลยนะฮะเพราะท่านยังไม่รวม เพราะนั้นจะเป็นธุรกิจจะเป็นการค้าการขายที่ถ้าศรัทธาจริงๆนะนะ โอ้ยหนักเป็นเบากรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หาย อ้าวมีอะไร
ค่ะเวลาเวลาที่เรามีอารมณ์ท้อแท้ขึ้นมานะคะในศาสตร์ของหลวงปู่จะช่วยแก้ไขได้อย่างไรคะ
ท้อแท้เหรอ มันจะมีสาเหตุที่มันท้อแท้ <laughs> มันมีสาเหตุนะ คือปัจจุบันมันมาจากอดีตอดีตที่เราทำไว้ในในอดีตมันมาที่ปัจจุบัน ใช่ไหม การเปลี่ยนแปลง การกระทำปัจจุบันเป็นอนาคต ระยะเวลาของกรรมในอดีตเนี่ย มันยาวนานแค่ไหนเราไม่รู้ ใช่ไหม เออเพราะนั้นบางคนทำมานิดหน่อยกรรมมันส่งผลมามันเกิดการท้อแท้ มันต้องพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงถ้าเราไม่ฝึก เราก็ต้องตาย โดยไม่มีประโยชน์ถ้าเราฝึกหรือไม่ฝึกเราก็ต้องตาย ให้นึกถึงความตาย ตายแน่ท่านว่าถ้าเราไม่ฝึกมันก็เหมือนเดิมอย่างที่แล้วมา พิจารณาแล้วก็แผ่ก่อน แผ่เมตตาบ่อยๆแล้วก็ สลับกับการสวดมนต์ สวดมนต์สวดจักรพรรดิการแผ่เมตตาก็คือแผ่ไปตามญาติ ตามสถานที่ต่างๆที่ทำมาหากินเราประมาณนั้นแหละ แล้วก็ พิจารณา เกิดมาทำไม
หลวงตาใช้คำว่าใช้ตัวตายมาตัด อารมณ์ที่มันเกิดกับเรา
ถูก ถูก ถ้าเราไม่ทำเราก็ต้องตายโดยไม่มีประโยชน์ ถ้าเราทำเรายังพอจะรู้ พอยังมีประโยชน์มั่ง ใช้ศีลสมาธิและปัญญานั้นแหละพิจารณาตามสภาพ ตามความรู้สึกของเราเอง จะเปลี่ยนแปลงคือเราต้องการ เราต้องการให้มันอยู่ จะทำยังไง คือเหมือนบางองค์สมัย มาถามหลวงตาคิด สวดมนต์ก็คิดภาวนาก็คิดยืนเดินนั่งนอนก็คิด ก็เปลี่ยนความคิดซะ พอมันคิดไม่ดีก็คิดดีแล้วใช้การเดิน เดินเรื่อยๆเดินกลับไปกลับมาแล้วคิดแล้วก็พิจารณาแล้วก็สวดมนต์ไปด้วย พอมันเมื่อย ตรงตัวลงนอนภาวนามันก็หลับใช้ธาตุใช้จิตบีบใช้ธาตุบีบจิต ใช้ธาตุบีบจิตใช้จิตบีบธาตุ มันจะไม่คิดละ มันจะเริ่มละ ค่อยๆทำไปมันมีวิธีแก้ไขทุกทุกวิธีเท่านั้น ต้อง เอาให้ทะลุจนได้นะต้องว่าถ้าถ้ายังย้อนไปอีกอะ ช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้ <coughs> มันก็ไปย้อนไปใน เหมือนเดิม ขี้เกียจเหมือนเดิม อ้าวไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ ตอนแรกที่หลวงตาบอกว่าติดในรสอาหาร ใช่ไหมคะ
อะไร
ติดในรสอาหาร
พูดถึงที่เราติดเนี่ยหมายหมายถึงว่า
ติดในรส ใช่
ประมาณเหมือนคนติดไม่เหมือนกัน
เราจะกินยังไงไม่ให้ติดในรสอาหาร
อ้าวก็กินแล้วก็อย่าไปติดมันดิ
คนส่วนใหญ่
มีก็กินไม่มีก็อย่ากิน
มักจะขวนขวาย ที่จะไปกินเพราะยังติดในรสอาหารอยู่
อืมมันก็ดีนะพูดถึง แต่ถ้าไม่ได้กินแล้วเป็นทุกข์ไหมล่ะ กระวนกระวายไหม เออ ถ้ากระวนกระวายอยู่คือเป็นทุกข์ละ เหมือนเราติด เหมือนเราเราเหมือนเราติดหนุ่มอะ เราไม่เห็นกระวนกระวายเนี่ยอันนั้นติดจริง ถ้าเราเฉยๆมามาก็ได้มามาก็ดีนั่นคือไม่ติด เขามาติดนะนะ ไม่มีใครไม่ติดในรถหรอกแต่ว่าติด แล้วมันเป็นทุกข์ไหม
ค่ะแล้วก็มีคำถามถามว่า ตอนหลวงตาครอบวิมานหลวงตาใช้บทสวดมนต์บทไหนเจ้าคะ
ไม่ได้ใช้บทสวดมนต์ นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อ ไม่ได้สวดเลย อธิษฐาน อย่างเดียว อธิษฐานก็อธิษฐาน ตามความรู้สึกเฉยๆนึกถึงหลวงพ่อแล้วก็ อธิษฐานโดยความรู้สึก บางคนก็แล้วแต่ความรู้สึก จะอธิษฐานยังไง มันบอกไม่ได้
แต่ละคนที่มาให้หลวงตาครอบวิมานเนี่ยหลวงตาอธิษฐานไม่เหมือนกัน
ใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึก อย่างฤาษีมาเนี่ย ฤาษีใช่ไหม จับหลวงปู่ปั๊บเอาฤาษีขอให้มีปัญญานะประมาณนี้ ประมาณนั้นนะพูดถึงใช้ความรู้สึกเอา
ค่ะหลวงตาอยากทราบว่าตอนที่หลวงตาบวชครั้งแรก ตอนที่หลวงตาบวช นะคะที่พระอุปัชฌาย์หลวงตาท่านบอกว่าหลวงตาเนี่ยจะไม่สึก
อ๋อหลวงพ่อหวนนะ
หลวงหลวงพ่อหวน
ใช่
ค่ะแล้วก็อยากจะทราบว่าคือมันเป็นสิ่งที่หลวงตาอธิษฐานมาใช่ไหมคะทำไมหลวงพ่อหวนถึงรู้
มีความรู้สึกเราถ้าบวชแล้วก็จะไม่สึก แต่ไม่ได้อธิษฐานนะว่าบวชแล้วไม่สึกไม่ฮะไม่เคยอธิษฐานเลย บวชแล้วไม่สึกนะไม่เคยนะฮะ แต่บางคนเนี่ยอธิษฐานนะบวชแล้วไม่สึก <laughs> ไม่เคยอธิษฐานแต่คิดว่าจะบวชไง
ถ้าหมอ
คิด
ค่ะหลวงตาถ้าหมอดูเนี่ยเขาดูอนาคตไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอนาคตยังไม่มีพลังงาน ยังไม่มีในธรรมเลยมีแต่มโนกรรม
ทำไมหลวงพ่อหวนถึงบอกได้ว่าหลวงตาไม่สึก
อ้าวก็ท่านมีความรู้สึกไง ท่านเห็นท่านก็มีความรู้สึกละ คือในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในการ เนี่ยนะ ทำกรรมฐานเนี่ย ท่านว่าใครก็ตามละจะว่าใครก็ทั้งหมดละมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าฝึกเนี่ยรู้หมดละรู้ทุกคนละท่านว่า ก็พระเจ้าหรือพระอรหันต์หรือพระปัจเจกก็มาจากคนเนี่ยคนเนี่ยไม่ใช่มาจากใคร ไม่ใช่มาจากใครเลยนะมาจากคนเนี่ย ที่หลวงตามา แนะนำให้คนสวดทุกวันนี้ทั่วโลกทุกวันนี้รู้เปล่าในอนาคตเนี่ย มีผู้ที่ปรารถนาเป็นพระเจ้าเป็น โพธิสัตว์เนี่ยประมาณไม่ได้นะฮะ ประมาณไม่ได้แล้วเพราะศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ที่ท่านสอนเนี่ยคือศาสตร์ การเรียนในการเวียนว่ายตายเกิด คือฐานตรงเนี้ย พอเขาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเขารู้นี่เขาเบาแล้วเนี่ย บางคนปรารถนาเลยนะฮะ บางคนก็ไม่เกิดบางคนก็ปรารถนาเป็นพระปัจเจกมั่งเป็น โพธิสัตว์มั่งเยอะเยอะมากเลยฮะ ในอนาคตพอท่านสร้างไปในกลับข้างหน้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยบางองค์ก็ลาบางคนก็ลาไป ลาไปท่านบอกท่านก็บอกว่า เราก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้ว เราเรียนทางโลกหมดเลยไม่ได้หรอก เราเรียนการเกิดเกิดตายตายพร้อมกันไปด้วยทีนี้พอมันรู้เนี่ยเรารู้แล้วเนี่ย มันก็ไม่เกิดแหละแต่ว่า จะเองจะปรารถนาเป็นพระปัจเจกหรือปรารถนาเป็นพระเจ้าหรือจะปรารถนาเป็นพระอรหันต์นะ ถ้าเองมีกำลังเนี่ยรู้กำลังมีเนี่ย มันก็ไม่เกิดทุกคนนะท่านว่า ถ้าเองปรารถนาจะไม่เกิด ไม่เกิดเลย ถ้าเองปรารถนาสูงกว่านั้นน่ะ มันก็มากกว่าพระอรหันต์ไปอีกนะ อย่างปรารถนาเป็นพระเจ้าอ่ะ ใช่ไหม ต้องการ ต้องการไม่เกิดแต่ต้องมีประโยชน์นะนะ คือไม่เกิดอาจจะมีประโยชน์กับมนุษย์สัตว์ในอนาคต มันเหมือนกันนะคำว่าไม่เกิด แต่เป็นผู้มีประโยชน์ กับคนหมู่มาก แต่พระอรหันต์ท่านก็มีประโยชน์กับคนหมู่หมู่น้อยหรือไม่มีเลยมีสำหรับตัวท่านเองบางองค์ ส่วนพระปัจเจกท่านก็มีประโยชน์กับ ในการ สอนให้คนทำดีนั่นเอง ไม่ได้ทางศาสนาอะไร ประมาณนั้นนะพูดถึง ท่านจึงบอกว่า มนุษย์เนี่ย เป็น สัตว์ที่ดีที่สุดแล้วอยู่ตรงกลางๆ สามารถจะฝึกในการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจจริงๆได้นะ ถ้าการเกิดเกิดตายตายเนี่ยมันก็เป็นปกติมันจะไม่กลัว แล้วมันจะเพลิน เพลินนะ ไม่กลัวด้วยแล้วเพลินด้วย แล้วเข้าใจด้วย ภพชาติชาติข้างหน้าจะเกิดเลยก็ได้หรือ ชาติข้างหน้ามันมีภัยมาก ก็ไม่เกิด หรือ โลกเนี่ยเป็นกาลิยุคมันก็ไม่เกิด จะเกิดเฉพาะ โลกปกติ ปกตินะฮะมันก็เกิดคือการสร้างกำลัง เกิดมาเพื่อสร้างเพราะ บางคนอธิษฐานอย่าง คนที่อธิษฐานเป็นโพธิสัตว์นะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามมันอธิษฐานทุกวัน กระแสจิตเขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย มันเป็นกระแสเดียวกันกับโพธิสัตว์เข้าใจไหม พอเป็นกระแสเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นคลื่นเดียวกัน คลื่นเดียวกัน พอมองมันก็จะรู้แล้ว ว่าองค์ไหนเป็นโพธิสัตว์องค์ไหนเป็นพระปัจเจกรู้ ทีนี้ในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด อย่างพระศรีตอนเนี้ย พระพุทธเจ้าในอดีตทุกองค์น่ะ ต้องรอพระศรี โดยเฉพาะองค์ที่เต็มแล้วนะต้องรอพระศรีทำนายเหมือนกันเพราะนั้น ในพุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นสายใยกันตลอดเลย พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ ทำให้โลก เย็นเป็นระยะระยะ ร่มเย็นเป็นระยะระยะเข้าใจไหม ถ้าเราฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ในอดีตเนี่ย เราจะเข้าใจ เพราะสิ่งที่มนุษย์ ทิ้งไว้จะเป็นพระเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าอะไรก็ตามมันยังมีอยู่มันยังมีรอยอยู่ เป็นยุคยุคไปพระเจ้าองค์นั้นยุคนั้นเป็นยังไงยังไงมันเป็นรอยรอยอยู่มันเป็น เพราะนั้น มันเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ทุกเรื่อง พุทธศาสตร์เนี่ย ไม่จะพูดพูดกันลอยๆนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ศึกษาก็ไม่ได้หรอก ไม่ได้เพราะศาสนาพุทธมันเป็นศาสนาที่ควบคุมศาสนา ทุกศาสนาในโลกนะและไม่มีเสื่อมด้วย ตราบใดที่ยังมีพระโพธิสัตว์ตราบใดที่ยังมีพระพุทธเจ้าในอนาคต ปัจจุบัน ตราบใดที่ยังสอนในแนวทางหลวงพ่ออยู่เนี่ยนะ หลวงตากระจายออกไปเนี่ยตราบนั้นยังมี ผู้ที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ในอนาคตอีกประมาณไม่ได้ เรามองปกติธรรมดาเนี่ยเราจะไม่เข้าใจ ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเรามองอดีตปัจจุบันไปอนาคตเนี่ยเราจะเข้าใจเลย เข้าใจเลย มันจะไม่เบื่อ ไม่เบื่อละมันจะเกิดธรรมสังเวชกับคน ที่เรามองเห็นทุกวันนะคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้คนที่โลภคนที่เราจะรู้เลย พวกนี้ตกภูมิในอนาคต ตกภูมินะฮะ ตกภูมินานด้วย เป็นอสงไขยหลายอสงไขยด้วย ทำอันตรายกับตัวเอง ทำอันตรายกับสังคม ไม่สังเกตเดี๋ยวทุกวันเนี้ย พ่อแม่หาสตังค์ไว้แล้วเยอะแยะ พอตายก็ฆ่ากัน แย่งสมบัติกัน ด่ากัน แล้วก็ฟ้องร้องกัน ทั้งๆที่รู้ว่าทั้งหมดนะ ตาย เอาอะไรไม่ไปได้ละ ทำร้ายกันทำไมล่ะ ศาสนาช่วยอะไรไม่ได้ไหมได้ไหม ศาสนาทั้งหมดในโลกช่วยได้ไหมให้มนุษย์รักกันทั่วโลกนี้ได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าไม่มีความหมาย ไม่มีเลย จริงไหมล่ะ เราเห็นตามความเป็นจริงแล้ว <laughs> เราไม่สามารถจะ ทำให้คนอื่นดีได้แต่เราสามารถจะทำให้ตัวเองดีได้ ใช่ไหมล่ะเออเราสามารถจะทำให้ตัวเองสงบได้ใครจะยังไงเราก็ไม่สนใจ ถ้าเราไปทุกข์กับคนอื่น ใช่ไหม แล้วใครตาย เรา เวลาเขาด่าเราเนี่ยเราเป็นทุกข์เนี่ยใครตายเรา เรารับมาทำไมล่ะ เห็นชัดๆเลย ใช่ไหม ความวุ่นวายความสับสนความทุกข์บางคนเนี่ย น่า น่าเป็นห่วง มันเป็นลังของโลกมันเป็นอายุสั้น โดนสังคมบีบมันก็ไม่หนี ทุกข์อยู่งั้นน่ะเพราะอะไรน่ะเพราะทรัพย์ เพราะต้องการทรัพย์นะ ต้องกำลังลงชีวิต ความทุกข์มีตลอดเวลาความ โรคก็กิน โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดัน กินตลอดเวลาใช่ไหมแล้วอายุสั้นไหม สั้น เห็นเยอะแยะเลย บางคนหนีไม่ออก หนีไม่ได้ เพราะกรรมเพราะสายใย เพราะกรรมในอดีต เพราะนั้นยากนะพูดถึง มันไม่ง่ายๆนะฮะเพราะนั้น เองสวดมนต์ ชีวิตนี้ท่านบอกเองอย่าไปห่างจากข้า ห่างจากหลวงพ่อ ห่างจากจักรพรรดิห่างจากไตรสรณคมห่างจากพระห่างจากบุญกุศลที่เองเคยทำในอดีตนั่นแหละ ถ้ามันเพลิดเพลินไปทางโลกเองก็กลับมา มันเพลิดเพลินเองก็กลับมา พูดถึงนะ แล้วชีวิตเองจะดี ข้ารับประกันท่านบอก เองอยากจะได้อะไรก็ได้ อยากรวยก็ได้อยากสร้างอะไรเนี่ยก็ได้ท่านบอกมันไม่ยากหรอก เจตนาดี เองทำได้ทั้งนั้นแหละท่านว่า